วันนี้เดี๋ยวผัดเผ็ดปลาไหลกันครับ ได้ปลาไหลมา เรียบร้อย ล้างแล้ว ทำแล้ว ไป ตอนนี้ก็ปลาไหลวันนี้ ไปลุยกันเลย น้ำมันลงไปเลย วันนี้เล่นอะไรป่าๆ ก็ต้องอยู่ในป่า เป็นผัดอะไรก็เดี๋ยวค่อยดู พริกแกงเผ็ดลงไปเลย เอาแบบแซ่บๆ จี๊ดจ๊าด จี๊ดจ๊าด นี่เลยครับ เรียบร้อยแล้ว ทำแล้ว ปลาไหล ผัดเผ็ดปลาไหลวันนี้ ผัดเผ็ดปลาไหลมันก็เป็นอาหารป่านะ โซนป่าๆ ทางนู้นเป็นสัตว์น้ำ มันก็เขาจัดอยู่ในประเภทอาหารป่า เพราะว่ามันเวลาผัดมันรสชาติมันร้อนแรง เผ็ดจี๊ดจ๊าด มันก็เลยอยู่ในทำเนียบอาหารป่าเนี่ย วันนี้บรรยากาศป่าๆ ก็ต้องผัดข้างนอก ผัดในบ้านมันฉุน มีหลานอ่อนๆ เนี่ย เอาแบบตามวิวนี่เลยครับ เนี่ย ไปลงไปเลย ปลาไหลเราที่เราทำลงไปเลย รวนให้หอมวันนี้ เป็นอาหารป่า รสชาติแบบแรงๆ เลย ว่าไงน้องมิวว่าไง อร่อยไหมน้องมิวว่าอร่อยไหม หลานน้อยนั่งอยู่ข้างๆ แม่ช้อยนางรำลงไป เดาะนิดนึงเพื่อความกลมกล่อมนะ ของป่าๆ อย่ามากเดี๋ยวหวาน เอาแค่รสชาติกลมกล่อม แค่ปลายช้อน ไม่มีอะไรมาก เครื่องปรุง น้ำปลา ชูรส น้ำตาลหน่อย นี่เอง รวนให้หอมเลยตอนนี้ กลิ่น ถึงเลยกลิ่น ปลา เป็นปลาไหลนาพวกเขาเอามาฝาก ก็เลยเอาซะเลย นี่เลย ให้ฉ่ำๆ อันนี้ปิดฝาไว้สักครู่ หอมให้สุกก่อน อ่ะ นี่เลยครับ ได้ที่แล้ว นี่มีพริกชี้ฟ้า กระชาย มะเขือพวง แล้วก็พริกไทยโรยลงไป กระชายนี่ผมเป็นกระชายหัว ท้ายนี่เลยครับ ใบยี่หร่าลงไป ใช้เป็นใบยี่หร่านะครับ ไม่ใช่กะเพรา ยี่หร่านี่รสชาติจะร้อนแรงมาก นี่ เป็นผัดเผ็ดปลาไหลฉ่ำๆ เลยครับวันนี้ เสิร์ฟกันแบบฉ่ำๆ นี่เลย ร้อยครับ ผัดเผ็ดปลาไหล หอมมาก